เมื่อวานกับผมทำคันนี้นะครับ เมื่อวานของเมื่อวานผมทำคันนี้นะครับ เมื่อวานของวันปีก่อนนู้นผมทำคันนี้นะครับ สุดท้ายคือเซตเรือที่มีกับคันนี้ด้วย เดี๋ยวผมก็ทำคันสุดท้ายแล้วค่ะ นี่คันสุดท้ายผมให้ดูครับว่าเป็นอย่างนี้ เก็บเลยค่ะเก็บเลยเก็บเลยเฮ้ยเก็บเลยเก็บเลยค่ะอยากมันเก็บเลยเก็บเลยเฮ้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 ยนะฉันเก็บเลยของคมคำรวจขอหาเอาหัว หัวคนเจอเลยแล้ว
เสร็จนะครับ
จะเสร็จแล้ว
นี่แล้วนี่เป็นไงชิ้นนี้เป็นไง
มันบางคนอัน
ซุ้มล้อซุ้มล้อ
ไม่สำรอนมา
แบบใหม่อะชิ้นนี้ไม่เคยเห็นเลยสำหรับรถล้อใหญ่รถลุยๆใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ก็ทำอะไรเกินครึ่งทางแล้วครับ
อืมก็ต้องเอาที่ว่าเนี่ยชิ้นนี้เป็นชิ้นสำคัญสำหรับสำหรับซีรีส์นี้เลยใช่ไหม
ใช่
เป็นชิ้นอะไรลูก
เป็นชิ้นที่ติดกระจังหน้า
ใช้ติดชุดแต่งต่างๆใช่ไหม
ใช่
ไหนอะขอดูชัดๆหน่อย
ที่ติดกระจังหน้า นี่ค่ะ เป็นชิ้นติดกระจังกระจังหน้าครับ
ชุดแต่งเขาจะเป็นอย่างนี้เขาจะมีเขี้ยวอย่างนี้มาเห็นไหมแล้วก็จะมาเสียบกับอันนี้ได้
ใช่
นี่คือชุดเอกลักษณ์ของชุดนี้เลย เห็นไหมเนี่ย
พออย่าติดเดี๋ยวมันเอาออกไม่ได้
นี่นะครับ
อย่าติด
อืม เนี่ย แล้วแบบของเลโก้นะเขาก็จะมีอะไรรู้ไหม
เฮ้ย
เขาจะมีรูปเด็กเดินเห็นไหมครับ จากต้นทางเนี่ย เริ่มเดินที่ตรงนี้ใช่ไหม
ยังไม่ถึงหรอก
พอขั้นแรกๆเนี่ย
เฮ้ยพ่อทำไมต้องย้อนแม่แรก
เขาบอกเพื่อนๆเขาเนี่ย มีตั้งแต่เริ่มเดินที่ปลายทางเห็นไหมครับ
เนี่ยคนนี้เขาจะหลับแล้ว
เห็นหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่เดียวที่เป็นเป็นคนเดียวกับ คนในชุดนี้ด้วยใช่ไหมอืม
นี่ก็ผู้หญิง
อืม
เราขึ้นรถไปเลย
แล้วเป็นไงนี่เขาเดินมาจนถึงนี่ถึงตรงนี้ที่เราต่อคือเดินมาจะครึ่งทางเกินครึ่งทางแล้วครับ
เครื่องทางเลยก็ยังสตาร์ทรถได้ก่อนนะ
อ่า
เรื่องของรถปืนก่อนแม่
อืม อันนี้มันเป็นเครื่องรุ่นใหม่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ก็จะไม่เหมือนเครื่องยนต์รุ่นรุ่นอื่นอีก
ของคันนี้
อืม
ไม่ให้เหมือนรุ่น เหมือนเลย
ของรุ่นหนึ่งมันเป็นเครื่องยนต์ยังไงลูก
เป็นเครื่องยนต์แบบธรรมดาที่เราเคยมี
อืม ของมันเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เป็นเครื่องยนต์เฉพาะมันแต่ชุดนี้เอาเครื่องยนต์เปลี่ยนกันได้ไหม
ก็คือ เฮ้ยใส่มาแล้ว
อืม ตอนเด็กๆอะ TungAom ก็ต่อเป็นแต่ล้อว่าจะเอาล้อมาใส่เป็นอันดับแรกเลยใช่ไหมตอนนี้เขาต่อเป็นทุกอย่างเขาตามตามขั้นตอนแล้ว โอ้โห ผู้หญิงคนนี้เดินมาจะถึงปลายทางแล้ว
มันกำลังขึ้นค่ะ
จริงๆ อันนี้ตัวรถเสร็จยังครับ
ตัวรถเสร็จแล้ว
อ่าโชว์เพื่อนๆหน่อยตัวรถเสร็จแล้วเนี่ย
นี่ไง
เสร็จแล้วคันนี้เสร็จแล้ว ซึ่งคันนี้พอมันล้อใหญ่อะไซส์มันก็จะใหญ่กว่า ลองเทียบในชุดสิกับคันแดง
โอ้
โอ้
น่ะ
แล้วเราเอาชุดแต่งมาใส่ด้วยกันได้ไหม
ย่า
ได้ไหมให้เพื่อนๆดูได้ไหม
มันก็อย่างเงี้ย
ก็ใส่กันได้นะครับ
สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เสร็จลงมาเรียบร้อยแล้วครับ บ๊ายบายเย้.